ไอ้ดำเกี้ย ขึ้นต่อแล้วขึ้นต่อแล้วขึ้นต่อแล้ว แดงสองครึ่งแดงสองครึ่งแดงสองครึ่ง ไอ้ดำมาแดงมาแดงมาไปไปที่ไหนไปที่ไหนไอ้ดำเหนียวเรียกว่าดำเหนียวนี่พี่ แดงต่อเจ็ดโลแดงต่อเจ็ดโล แดงต่อเจ็ดโลนะ ราคาอยู่ไหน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  โอ้ยแดงมาไอ้ดำตัวเลยดำตัวเลยดำมาเลยดำมาเร็วดำมาเลย มันแล้วมันแล้วคนนี้เดือดสนามเนี่ยสนามแตกแน่คนนี้ เจ็ดล้อเจ็ดครึ่งต่อเจ็ดล้อเจ็ดครึ่งสอง เจ็ดล้อ เจ็ดครึ่งล้อเจ็ดครึ่งล้อเจ็ดต่อเจ็ดครึ่งล้อเจ็ดต่อเจ็ดครึ่งล้อเจ็ดต่อเจ็ดครึ่งล้อ ราคาอยู่ไหนราคาอยู่ไหนราคาอยู่ไหน แดงต่อไปเจ็ดครึ่งล้อแดงต่อไปเจ็ดครึ่งล้อ แดงต่อไปจะครึ่งล้อแดงต่อไปจะครึ่งล้อแดงต่อไปจะครึ่งล้อ โอ้ยดำบ้าไปดำม้วนไปดำบ้าไปเดบ้าไปเดบ้าไปวันไหนโอ้ยไอ้ดำหวานรับมาละวันเหนียว ไอ้ย่าลำจ้าละวันเหนียวจริงๆนะต้องซื้อเลยพี่นะ แล้วว่าจะเลิกวันนี้นะผมจะปลาทำไมปังไม่เลิกวันนี้ ไม่ปังไม่เลิกพี่เอ้ย แดงน้อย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  แดงต่อไปไอ้ดำเข้ามาไอ้แดงเข้ามาได้ไอ้ดำกูนไปไอ้ดำหนูนี่อะไรโอ้ โอ้เนี่ยมันไอ้แดงมาแล้วไอ้แดงมาไปแดงมาไปไอ้ดำไม่ยอมแดงมาไปแดงมาแล้วแดงเอา ไอ้ดำล็อกแล้วโอ้แล้ววันลอยนี่พี่เอ้ย เมื่อดำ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 นะเมื่อดำนะเมื่อดำนะเมื่อดำ เออไอ้ดำนี่สวย แล้ววันลอยชาติพี่เอ้ยพี่โลกไง ไอ้ดำตัวมาดำตัวโอ้ ไอ้ดำนี่จะลอยนั่นนี่ว่าเรามันพี่เอ้ย เมื่อดำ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  เมื่อดำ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  เอาเมื่อแดงเอาเมื่อแดงเอาเมื่อแดงเอา เมื่อแดงเมื่อดำเมื่อแดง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 โอ้ไม่มีใครยอมใครนะแดงต่อเก้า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  ไอ้ยาละวันเหนียวจริงๆวันนี้เหนียวมากๆเหนียวเหลือกี่อย่างหกในป่ายางเลยนะครับ ไอ้ตัวแดงก็ซ้อมไม่ได้ตัวแดงก็ซ้อมไม่เลยนะไอ้ตัวแดงก็ซ้อมไม่เลยนะ ไอ้แดงก็ซ้อมรูลงเลยนะตัวแดงก็ซ้อมรูลงนะครับ ไอ้แดงโอ้ยยาฟันยามันยามาเอาหน้ามาดูจริง มันบอกเราไม่ดีครับเอาดูเลยจริงมัน หักเลย อันตรายเลยครับ กาวลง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  ไอ้ตัวแดงก็ซ้อมรูลงเลยตัวแดงก็ซ้อมรูลงเลยนะครับ สามแดงกาวลงสามแดงกาวลงสามแดงกาวลงนะครับ เอาเมื่อทำลาเมื่อทำลาเมื่อทำลาเมื่อทำเมื่อทำเมื่อทำ มันลุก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 มันมาเดือนไอ้ลำเยี่ย โอ้ยลงมาเต็มคอเลย ไอ้ได้ไหมคนไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยน้ำเอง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 เอ้ยเอามา มันเล็บแล้ว โอ้เหนียวนั่น สองลงนะไอ้ลำเยี่ย อ่าลงเลยลงเลยแล้วไอ้ลำเกีย ไอ้ลำเกีย เอาไปเอาไปเอาไปไปเลยเอาเอาขึ้นไป ไปเร็วไอ้แดงไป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 โอ้ โอ้ ลงมา โอ้ พี่เมา อ้าวพี่ล่วง ไอ้ได้บ้างครับ โอ้ไอ้ดำนี้นะวันเหนียวไอ้แดงจึงออกไปเลยนี่เลยนะแต่ว่าน้ำก้นลงลาวไอ้ดำนี้ไม่เยอะนะครับมันเติ้งเลยคนนี้มันเติ้งเร็ว ลงมาต่อลงลงต่อต่อลงลง มันแล้วมันแล้วมันแล้วแล้วครับมึงเร็วแล้วครับมึงเร็วแล้วครับมึงเร็ว โอ้เรามันนี่ครับ ต้องจะต่อตามลงต้องจะต่อตามลง อ้าวมันไป โอ้เขาต้องเอา เราเวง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  เราเวงนะครับเราวิ่งนะ เราวิ่งครับผมเราวิ่งนะเราวิ่งนะ เราวิ่งนะครับเราวิ่งนะครับ เราวิ่งครับผมแดงนามาเดียวผมแดงนามาเกันนะครับ ครับดำวิ่งแล้วครับดำวิ่งนะครับผมแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวผมใช้เวลาผมนาทีนะครับ ฮัลโหลพี่ เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ครับแดงได้มาเดียวนะครับแดงได้มาเดียวนะครับแดงได้มาเดียวผมดำวิ่งนะครับดำวิ่งดำวิ่ง ไอ้แดงนี้นะพูดถึงขอมันรุดลงนะครับเขาซ้อมรุดนะครับแต่ว่ายังเป็นฟ้าที่ชนะนะครับเขาถือว่าแดงนี้ต้นมากๆนะครับไม่ว่ากันนะครับ ตัดเลยมาตัดเลยมาตัดเลยมา อ่าน้องสองว่าน้องสองว่าอะไรผม อ่าน้ำเจี๊ยไปน้ำเจี๊ยไป เห็นไหมเรียบร้อย ครับแดงชนะเลยแดงชนะเลย ครับ แดงรอวิชาดาราเมืองตังวันเด็กนายชัยวัฒน์ไก่โก้โดสุปราดา สว่างที่นี่จังหวัดตรังเป็นฝ่ายชนะในเวลาเจ็ดนาทีนะครับแดงชนะ เจ็ดนาที